น้องสีหวานจาก TNTSPACE Liita Embrace Fantastic Adventure
ผิวกระดาษที่ดีมากเลยนะเฉพาะกล่องอ่ะก็คือตั้งใจขนาดนี้นี่นะคะเป็นแบบจุ่มแยกมานะคะ
น้องคือ Liita Lingering Melody นะคะ ซึ่งแค่ตัวแรกก็ปังมาก
โอ้ยแล้วผมแบบผิวไหวนี่ขนาดยังไม่ได้เปิดกล่อง
คราวนี้มาดูใน box กันบ้างดีกว่าว่าจะสีหวานขนาดไหน
มีการ์ดให้มาสองใบ มีเรืออยู่บนหัวมีบ้านอยู่ในมือนะคะแต่ที่ฉันชอบคือผมทุกคนดูผมสิ
กล่องแรกผ่านไปประทับใจมากซิลิก้าเจลยังใหญ่เลย
สวยมากคือสีจะละมุนอะไรขนาดนั้นแล้วงานคือแบบดูมี detail ว้าย ฉันชอบเวลาที่น้องนั่งทำตาเฉี่ยวมันดูเชิดหยิ่งหยิ่งผมพลิ้ว น้องมีนกกระดาษอยู่บนหัวใช่ไหมคะทุกคนแล้วน้องก็มีดอกไม้แสนสวยฉันชอบนะคือ detail ตรงนี้เธอเห็นปะมันโปร่งแสง เฮ้ยน้องกำลังนอนแต่ดูแบบนี้เหมือนน้องกำลังนอนบนหมอนใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะน้องนอนบนก้อนผม คือ detail ดีมากจริงนะอันนี้ผมไม่พริ้วนะคะแต่ว่าลูกโป่งคือขาดลอยมองด้านหลังยังน่ารักเลยแล้วสีคือเป็นสีที่ฉันชอบมาก คือฉันชอบการที่มีนกพิราบอยู่ตรงนี้แล้วก็มีขนนกเหรออยู่บนหัวน้องเหมือนนางฟ้าตัวน้อยที่กำลังหลับอยู่เดี๋ยวดู detail ด้านหลังสิก็จะเรียบๆนะคะตื่นได้แล้วลูกตีคิด น้องเป็นนางฟ้าที่ถือพระจันทร์ดูสิมีหัวเขียวด้วยอุ้ยตรงนี้เป็นกำมะหยี่นี่เป็นพระจันทร์เสี้ยวที่ใสงาน detail ดีมากแล้วก็วัสดุดีมากนะคะแข็งแรงจับแล้วรู้สึกดีนะ
จำชื่อค่ายนี้ไว้ TNTSPACE Limited ผลิตน้อยใครที่ชอบอาร์ตทอยต้องมี